ดุดจองเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่รอคอยอยู่นะคะล็อตแรกไม่ทันนะคันนี้ดุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับสเปคไฮบริดค่ะเป็นตัว 2 ระบบเลย 1.8 ไฮบริดปี 2020 ไมล์ 110,000 โลเท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้ราคา 549,000 บาทเท่านั้นเลยบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะและที่สำคัญได้เป็นรถหน่วยงานประจำการอีกด้วยนะคะใครที่มองหาอยู่นะคะจัดไปได้เลยคันนี้นะคะด่วนๆเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งหลุดจองมาเนี่ยเนื้อหอมมากๆเลยนะคะรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะมาเจอกับนุชในวันที่ 5 เดือน 1 นะคะปีใหม่แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันก่อนปีใหม่นะคะวันนี้จัดโปรเด็ดมาให้อีกเช่นเคยค่ะนะคะก่อนอื่นนะคะฝากพี่กดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะรับรองได้ไปคันนี้สวยครบจบแน่นอนและเป็นรถที่ฮอตฮิตมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะคะกับรถ 2 ระบบค่ะนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.8 Hybrid นะคะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะรถปี 2020 อีกด้วยได้บอดี้สีขาวนะคะสวยๆแบบนี้สีขาวมุกนะคะการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนและที่สำคัญได้เป็นรถหน่วยงานปลดจำการอีกด้วยค่ะคันนี้ข้อดีเลยนะคะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าได้ไปคันนี้นะคะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มมารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะก่อนอื่นนะคะขอแจ้งราคาน้องคันนี้ก่อนนะคะขายอยู่ที่ 549,000 บาทค่ะพี่จ๋าไม่ใช้งานอยู่ที่ 110,000 โลเท่านั้นค่ะคุณพี่รถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเลยนะคะมาเดี๋ยวเราเริ่มมาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะกระจังหน้าโครเมียมค่ะอยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานกันชนนะคะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวนะคะอยู่สภาพเดิมๆสวยๆนะคะมาพร้อมตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะไฟ Daytime Running Light มีสภาพที่ยังอยู่สมบูรณ์ไม่มีรอยการแตกร้าวด้วยสันเหลี่ยมลายฝากระโปรงนะคะเห็นได้ชัดเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้ค่ะอยู่สภาพเดิมโรงงานอีกด้วยค่ะไม่มีรอยการพลิกคว่ำมารอยต่อเรียบเนียนสวยๆแม็กเดิมโรงงานค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะแม็กสภาพที่สมบูรณ์เลยขอบ 16 ยางปี 2022 ค่ะยังอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะภายในโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมโรงงานและในส่วนของรายละเอียดนะคะตัว กระจกมองข้างค่ะเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวด้วยนะคะสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสีขาวเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาสเปคไฮบริดอยู่นะคะคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะต้องรีบเลยนะเพราะว่าตัวรถสวยมากและที่สำคัญได้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะใช้งานมาแค่มือเดียวเลย ตัวนะคะในส่วนของรายละเอียดตัว body โครงสร้างเนี่ยเราการันตีมาให้อยู่แล้วนะคะว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาลูกค้าได้ไปนะคะสบายใจเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลย มือเปิดโครเมียมค่ะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะเปิดขึ้นมานะเห็นได้เลยนะคะว่าภายในนะคะตกแต่งคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังสีดำนะคะสวยๆยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะเกียร์ออโต้นะคะส่วนลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมจากโรงงานระบบแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำเรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลย ซอกประตูค่ะอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะไม่มีช้ำเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดแผงประตูด้านข้างค่ะ นี่เลยนะคะน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะและในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวซอกประตูค่ะเสาบีอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะแล้วก็แผ่นเพจสีดำวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยนะคะสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้ ลูกค้าอยากมาชมรถจริงนะคะ ก็สามารถแวะมาชมได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองค่ะ มาไม่ถูกนะคะ โทรเข้ามาหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวนุชส่งรายละเอียดข้อมูล location ให้นะคะ และห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่จ๋ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์ และแอร์หลังมีมาให้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าความเย็นจะไม่ถึงเลยนะคะนี่ ตัวเบาะนะคะ สภาพแทบจะไม่มีช้ำเลยนะคะ อยู่สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้สวยๆด้วยนะคะ แผงประตูค่ะนี่นะคะ สวยๆเดิมๆน็อตโครงสร้างหลักอยู่สภาพที่สมบูรณ์ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ตัวไฮบริดหาว่าหายากแล้วนะคะ แล้วเจอสีขาวมุกเนี่ยถือว่าหายากกว่าอีกวันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ1คันเท่านั้น ขอสิทธิ์คนที่จองก่อนนะคะ คนที่พร้อมโทรมาหานุชด่วนเลยนะคะ คันนี้ Altis 1.8 Hybrid นะคะ รุ่นปี 2020 ค่ะ คุณพี่จ๋ารถสวยการันตีโครงสร้าง รถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวด้วยนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเลย ราคาขายแค่ 549,000 บาท ไมล์ใช้งาน 110,000 โลเท่านั้นค่ะนะคะมากันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังค่ะ คันนี้ไฟท้ายอยู่สภาพเดิมโรงงานเลยกันชนนะคะ มีติดตั้งตัวเซ็นเซอร์มาให้แล้ว มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างที่อยู่สภาพที่สมบูรณ์นะคะ มาตัวโคมไฟนะคะนี่นะคะเห็นได้ชัดเลย ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวค่ะพี่พี่จ๋าอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะสันเหลี่ยมรอบคันเห็นได้ชัดนะคะตัวกระจกรอบคันก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์กระจกเดิมโรงงานด้วย หลังคานะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ คุณพี่จ๋าการันตีมาให้ สวยเดิมแน่นอนได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวฝาท้ายด้านหลังเนาะ ตัวนี้จะยังไม่มีถาดรองนะคะ คุณพี่เดี๋ยวเขาเอามาใส่ให้นะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะ จะได้เห็นด้านล่างชัดๆเลยนี่นะคะ พวก รอยซิลิโคนนะคะ หรือว่ารอยเมคอาร์โครงสร้างนะคะ คุณพี่จ๋าอยู่สภาพเดิมเลยนะนี่นะคะ ให้เห็นเลยว่าไม่มีริ้วรอยขึ้นสนิมหรือว่าน้ำท่วมนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์น็อตเดิมโรงงานนะคะ แม่แรงนะคะ ดอกยางอยู่สภาพเดิมเลยยางอะไหล่นี่นะคะแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะสำหรับตัวยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ นะคะ ถือว่าเดิมแท้แน่นอนค่ะ คุณพี่จ๋ามาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ สวยๆค่ะคุณพี่คันนี้สีขาวมุกด้วยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่สเปคสีขาว และเป็นตัวไฮบริดนะคะ บอกได้เลยต้องรีบจัดเลยค่ะ พี่คันนี้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอน สีรอบคันเดิมๆโรงงานบอดี้โครงสร้างอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะภายในนะคะ เบ้าโช้คต่างๆนะอยู่สภาพเดิมนะคะ แม็กขอบ 16 เนาะแต่ว่าจะมีริ้วรอยเดี๋ยวหนูเก็บงานให้นะเล็กน้อยนะคะยางปี 22 ทั้ง 4 เส้นเลย สังเกตจากดอกยางนะคะ แทบจะไม่ต้องแบบว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าจ๋ากระจกรอบคันได้เป็น part เดิมนี่ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆนะคะเดิมๆ แล้วก็ตัวซอก เสาบีหรือว่าซอกประตูนะคะเมคอาร์คหัวน็อตนะคะแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มมากคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างหลายแสนเหมือนกันเนาะนะคะวันนี้เราขายเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเลย ราคานี้ถือว่าพอดิบพอดีนะคะกับตัวรถที่สภาพกริบแบบนี้นะ นี่เลยนะคะเสาบีค่ะ น็อตเดิม สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนเลยภายในสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะมารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันกันนิดนึงเนาะ นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องโชว์เลย ค่อนข้างไมล์น้อยค่ะพี่คันนี้นะคะ 110,000 โลเท่านั้นค่ะคุณพี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าไมล์เนี่ย เป็นรถหน่วยงานเนาะคุณพี่นะคะ ไมล์10,000นะคะไมล์100,000กับ 10,000 โลถือว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะ คุณพี่จ๋าใช้ไปก็ยาวๆได้เลยเนาะพวงมาลัย multifunction ค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะสวิตช์เครื่องเสียงเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้หรือว่าเลื่อนเพลงได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะพวงมาลัยไม่มีช้ำนะคะ จอนะคะเชื่อมต่อนะคะ DVD FM AM ได้นะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto นี่นะคะ เกียร์ออโต้สวยๆนี่เบรกมือไฟฟ้าค่ะคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วที่วางแก้วคอนโซลกลาง คอนโซลด้านหน้าพลาสติกสีดำอยู่สภาพสมบูรณ์ สวยกริบมากค่ะคันนี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนเลยนะ เพราะว่าคันนี้อย่างที่แจ้งเลยว่าคันสุดท้ายของร้านแล้วนะคะ กับตัวไฮบริดค่ะ และที่สำคัญนะคุณพี่ได้สีขาวมุกด้วย สำหรับตัวไฮบริดนะคะว่ายหายากแล้วนะคะ เจอสีขาวหายากกว่านะหนูต้องบอกเลยนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ อยู่ในคันนี้ครบจบและคุ้มมากๆนะคะสุดคุ้มเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 549,000 ไมล์แค่หลักแสนเนี่ยนะคะได้รถสภาพนี้ไปใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ รายละเอียดตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลย ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะ ตัวน็อตแต่ละจุดนะคะนี่อยู่สภาพเดิมเลย ไม่มีรอยการแกะไขงัดแงะค่ะพี่ๆจ๋าอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องนะคะคานหน้าแต่ละอย่างนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนี่เห็นได้ชัดนะคะรอยกลมๆนะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยน็อตเดิมโรงงานแบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนมาให้เดือน 9 ปี 23 ก็คือเดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะปีนี้ปี 5 แล้วเนาะเดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะคะ แล้วก็ น็อตยึดฝากระโปรงนะคะสติกเกอร์รอยปั๊มโตโยต้าอยู่สภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆนี่นะคะมอกนะคะเมคอาร์คต่างๆ แผ่นกันความร้อนโอ้โหอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะพี่รับประกันมาให้เลย ซื้อออกไปแล้วตรวจสอบเจอนะคะ ว่าคันนี้มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาเรายินดีคืนเงินให้ลูกค้า 100%เลย คันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานประจำการค่ะข้อดีเลยนะคะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่มองหารถ 2 ระบบไว้ใช้งานอยู่แนะนำ Toyota Altis คันนี้เลย 1.8 Hybrid ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นรถ 2 ระบบรถปี 2020 ค่ะคุณพี่รถสวยการันตีมาให้เลยนะคะสวยเดิมแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ Altis มือ 2 เข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ